สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ หลังบ้านครับหลังบ้านวันนี้เม็ดใหญ่เลย เห็นปะครับ พี่น้อง กล้องโฟกัสปะครับ บรรยากาศดีเลยครับเป็นแบบนี้ ถ้าลงยังสีถามว่าล่มกับว่าคอยปันไดครับ ถ้าล่มมา หรือมันเป็นพื้นน้ำแข็งอยู่โอ้หนาว ถ้าลงมายังสีกับพ่ออยู่ครับ พ่อ ยังพาได้แต่ว่าขันลงมาแล้วล่มพร้อม ทั้งล่มแล้วกับพื้นตรง ที่มันตกมานี่เป็นน้ำแข็ง เย็นพี่น้อง ตกปูตกปลาบ่ได้หรอกครับ หนาหิมะมาแล้ว หิมะเมืองแคนาดา อันนี้เป็นเพียเพียงเริ่มต้นนี่พี่น้องเพียงเริ่มต้น เพียงเริ่มต้นครับ อันนี้ก็พ่ออยู่นี่ ว่าเป็นปันได เห็นว่าพี่น้องเห็นว่ามันโฟกัสว่าครับ หาอยู่หากินไม่ได้แล้ว ฝากกดติดตามมาด้วยครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อได้ชมคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้ครับฝากไปส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ